ทำเรื่องย้ายเข้ามาที่โรงเรียน อนุบาลเบตงนะครับ วันนี้ก็จะขอนำประเด็นวิสัยทัศน์แบบย่อๆนะครับ ด้วยเวลาจำกัดนะครับ มานำเสนอกับท่านในรับทราบแนวคิดในการดำเนินงานนะครับ ก็เข้าสู่ วิสัยทัศน์กันเลยนะครับนะครับ อของผมนะครับจะนำด้วยคุณธรรมนะครับ คุณธรรมก่อนนะครับ สร้างคุณธรรมนำความรู้นะครับ นะครับ แล้วก็ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก้าวไกลใช้เทคโนโลยีสู่มาตรฐานสากลนะครับ ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ คำนี้เป็นคำที่ ค่อนข้างจะ แพร่หลายนะครับ ครับหลักการทำงานของผมนะครับ ก็ จะใช้ เอ็ม บี โอ นะครับ Management Management by Objective นะครับ ก็จะเป็นการบริหารที่ ผู้บังคับบัญชานะครับ ร่วมคิดร่วมทำกำหนดวัตถุประสงค์พร้อมกับผู้ใต้บังคับบัญชานะครับ แล้วก็กำหนดภาระหน้าที่ให้กับผู้บังคับบัญชา แล้วก็ร่วมตรวจสอบทำงานร่วมกันนะครับ การบริหารแบบนี้นะครับ ค่อนข้างทำให้คุณครูไม่เครียดและก็สบายใจนะครับทำงานกับผมอย่างมีความสุขนะครับ ก็ โมเดลของผมนะครับ จะเป็นโมเดลของ การบูรณาการร่วมนะครับ เอ็ม บี โอ พี ดี ซี เอ แล้วก็ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับ ซึ่งนำมาบริหารร่วมในนี้ด้วยนะครับ ผมให้ความสำคัญกับ ในการบริหารนะครับ อยู่ที่ หกเรื่องหลักนะครับ หกเรื่องหลักนะครับ ขออนุญาตนะครับ ประเด็นที่หนึ่งก็เรื่องของคุณภาพผู้เรียนนะครับ ประเด็นที่สองหลักสูตร ประเด็นที่สามการจัดการเรียนรู้ แล้วประเด็นที่สี่เรื่องการมีส่วนร่วมนะครับ ประเด็นที่ห้าคุณภาพครู สุดท้ายสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นการบริหารแบบ องค์รวมนะครับนะเป็นองค์รวมก็สามารถ พัฒนาเด็ก สู่มาตรฐานสากลได้นะครับ หลักการทำงานผมยึด ของรเก้านะครับ คนเราต้องมีความสบายใจนะครับ ความสบายใจเป็นของ เอ่อที่หายากนะครับ คนเราต้องมีความสบายใจจึงจะมีชีวิตที่ราบรื่นได้นะครับ เพราะฉะนั้น งานหลักของผมถ้ามาที่นี่นะครับ ก็จะ ให้ความสำคัญอันดับแรกในการพัฒนาคนก่อนนะครับ เพราะว่า คนนะครับก็คือครูในองค์กรครับ เป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าครูขาดขวัญกำลังใจ มีปัญหาอีลุงตุงนังนะครับ จะขับเคลื่อนเด็กไม่ได้นะครับ นะครับ ก็ประเด็นแรกนะครับ ผมก็จะเน้น พี แอล ซี เน้นความร่วมมือแก้ปัญหาการเรียนการสอน และก็ปัญหาอื่นๆนะครับ ประเด็นที่สองนะครับ ผมจะเปิดคลินิกผู้บริหารนะครับ นะครับ บางคนนี่ไม่ให้ผู้บริหารพบแม้แต่ ครั้งเดียวเลยนะครับ ผ่านหัวหน้าฝ่าย ผมจะให้ครูมา พบผม ผมจะให้ความช่วยเหลือให้ความปรึกษา ให้ขวัญกำลังใจในการทำงาน แล้วก็แก้ปัญหา ทั้งส่วนตัวและก็ ในส่วนของโรงเรียนด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองที่จะทำก็คือจัดทีมบริหารนะครับ ทีมบริหารนี้ก็แสดงถึงการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายนะครับ จะมีผอ.เป็นประธานนะครับ แล้วก็ รองหัวหน้าฝ่ายวิชาการ หัวหน้าช่วงชั้น อาจจะมีชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมด้วยบางสถานการณ์บางเรื่องนะครับ ในเรื่องของพัฒนาครูนี่ผมจะเน้นไปที่ การใช้สื่อนะครับ ใช้สื่อเทคโนโลยีนะครับ ในการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็สร้างคุณธรรมจิตวิญญาณความเป็นครูด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะเน้นแต่นักเรียน ถ้าครูไม่มีคุณธรรม แล้วจะนำนักเรียนให้มีคุณธรรมอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ ได้รับ ฟังมาบ่อยๆนะครับ ต่อไปครูต้องมีเครือข่ายพัฒนาวิชาชีพนะครับ ต่อไป วิสัยทัศน์ครูต้องก้าวไกล ผมตั้งนโยบายไว้ว่าครูต้องไปดูงานโรงเรียนต้นแบบทั้งในและนอกทั้งต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นผมไปอยู่บ้านนิคมนี่ นำครูไปอยู่ดูงานที่ประเทศสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียนะครับ ซึ่งเป็นปีแรกที่ผมเข้าไปอยู่นะครับ ปีนี้ก็ว่าจะพาไปที่เชียงใหม่นะครับ ไปดูวิสัยทัศน์ให้มันก้าวไกล เราไม่อยู่ในวังวนของ เอ่อวัฒนธรรมหรือว่าค่านิยมของเราไปดูแล้วก็มาพัฒนา งานของเรานะครับ นะครับ เอ่อแล้วก็ด้านการจัดจัดการการเรียนรู้นะครับขออนุญาตครับด้านจัดการเรียนรู้นะครับ ก็ผมจะมีแนวการพัฒนานะครับ พัฒนาครูสู่มืออาชีพ นี่ครับ ก็คือพัฒนาด้านการสอนแล้วก็ส่งเสริมให้มีการเลื่อนวิทยาฐานะนะครับ อาจจะตั้งกลุ่มอะไรแล้วก็ผมสนับสนุนวิทยากรเชิญวิทยากรมา จัดระบบ เทคโนโลยีเพื่อบริหารจัดการนะ การสอนบนเครือข่ายผ่าน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไร้สายนะครับ ฝากเรื่องไว้กับฝากงานไว้กับ Facebook ไลน์ อะไรต่างๆ เหล่านี้เขาเรียกว่า บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สายนะครับ แล้วก็บูรณาการแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ พวกเราจะลืมไปหมดแล้วประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะครับ ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ก็จะทำให้เด็กรักบ้านเกิดรักชุมชนของตัวเองนะครับ แล้วก็ทำให้ชุมชนมีความสุขในที่สุดนะครับ ต่อมาจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็จะดำเนินการให้สอดคล้องกับ หลักสูตรนะครับ บูรณาการ ที่นี่ก็เป็นโรงเรียนต้นแบบสถานศึกษาพอเพียง บ้านนิคมก็เป็นโรงเรียนต้นแบบก็มีคนมาดูงานนะครับ อันนี้ก็ขอยกตัวอย่างนะครับ ต่อมานะครับในเรื่องของการจัดการเรียนรู้อีกนะครับ ในเรื่องของ Active Learning เราต้องมีเขาเรียกว่าการสอนเชิงรุก เน้นการปฏิบัติจริงทั้งในและนอกห้องเรียนนะครับ เดี๋ยวนี้ถ้าเราเรียนแบบในหนังสือนะครับ เราไม่สามารถที่จะมีองค์ความรู้ให้เกิดกับตัวเองได้ ถ้าเราเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริงนะครับ เชื่อว่านักเรียนนะครับ สามารถมีองค์ความรู้และก็นำองค์ความรู้นั้นไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะครับ ต่อมานะครับ ยึดหลักกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพท ที่เหมือนกัน โรงเรียนผมก็เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพท ที่นี่ก็เป็นโรงเรียนคุณธรรมสพท ของผมได้สามดาวแล้วนะครับ จะมาทำที่นี่พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยเฉพาะนำกิจกรรมบูรณาการสู่ห้องเรียนทุกห้องเรียน ซึ่งจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับโรงเรียนคุณธรรมหลายๆกิจกรรมนะครับ ต่อไปสิ่งต่อไปนะครับที่พลาดไม่ได้คือการจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอก ทุกมิตินะครับ เน้นความปลอดภัยด้วยนะครับ สวยงามปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็ได้รับรางวัลไปแล้วของผมนะครับ สองรางวัลนะครับ รางวัลจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ และก็จะมาพัฒนาที่นี่ให้เป็นโรงเรียนน่าอยู่น่าเรียนและเอื้อต่อการเรียนรู้นะครับ ต่อมาด้านคุณภาพผู้เรียนยุคใหม่นะครับนะยุคใหม่นี่เขาพูดถึงสามเรื่องนะครับ ที่พูดกันคือทักษะการเรียนรู้นี่ เด็กต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบันนะครับ ทักษะที่สองก็คือทักษะความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีนะครับ มีความรู้มีความเข้าใจแล้วก็เท่าทันเทคโนโลยีนะครับ สุดท้ายทักษะชีวิตเด็กปัจจุบันนะครับ ไม่มีทักษะชีวิตนะครับ รวมทั้งคนเราด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แก้ปัญหาไม่ได้ในที่สุดก็ผูกคอตายนะครับ เนี่ยปัญหาตรงนี้ เพราะเราไม่ได้เรียนรู้ทักษะชีวิตนะครับ เอ่อต่อมานะครับ อันนี้พูดถึงเมื่อกี้นะครับ คุณธรรมนำความรู้อยู่ในวิสัยทัศน์นะครับ ผมให้ความดีมาก่อนเก่งนะครับ เพราะว่าคนดีจะไม่เอาเปรียบเพื่อนในสังคม ถ้าเก่งแล้วนะครับ จะมีการเอาเปรียบนะ ส่วนใหญ่นะครับ ก็ยึดแนวกรอบโรงเรียนคุณธรรมสวทนะครับ และก็โรงเรียนวิถีพุทธ ซึ่งที่นี่ก็จัดการเรียนการสอนอยู่นะครับ ต่อมาคุณธรรมนำชีวิต นักเรียนสามารถเอาคุณธรรมหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ผมก็จะมีการจัดกิจกรรมทางศาสนาเน้นหลักธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อันนี้ในเรื่องสำคัญนะครับ เชิดชูปกป้องสถาบันของชาติ อันนี้อยู่ในยุทธศาสตร์ชาตินะเรื่องความมั่นคงนะครับ ปัจจุบันนะครับ มีปัญหาการเมืองสังคมมากนะครับ ต้องนำมาบรรจุไว้ในการเรียนการสอน คุณภาพผู้เรียนด้านต่อมาและด้านความปลอดภัยทุกรูปแบบนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้สื่อสังคมออนไลน์ก็ดีนะครับ ในชีวิตทรัพย์สินของนักเรียนก็ดีไม่ค่อยมีความปลอดภัยนะครับ เนื่องจากว่าเราละเลยมามาก ผมจะมาดำเนินการเรื่องนี้ด้วยนะครับ ตามนโยบายของสพฐนะครับ ที่ด้านความปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงนะครับนะ ก็มีอยู่ สามสี่ เรื่องนะครับ ก็คือผลสัมฤทธิ์ทางหลักสูตรนะครับ อาร์ ที โอ เน็ต เอ็น ที ให้เป็นชั้นนำนะครับ ในอำเภอเบตงต้องเป็นชั้นนำนะครับ ต่อมาโครงการฝึกอาชีพนะครับนะ ก็มีตลาดนัดอัดขายอะไรเหล่านี้ครับ ให้นักเรียนฝึกอาชีพนะครับ ต่อไปสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จัดโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพัฒนาสิ่งแวดล้อมบูรณาการโรงเรียนคุณธรรม แล้วก็ส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนนะครับ ต่อมาเรื่องหลักสูตรนะครับ เน้นหลักสูตรสมรรถนะนะ วัดผลแล้วก็นำไปใช้ได้จริง แล้วก็หลักสูตร เอ็ม อี พี นะครับนะ เพิ่มจำนวนครูนักเรียนให้เพิ่มขึ้นนะครับ หลักสูตรที่จะใหม่ก็คือผมอยากให้มีหลักสูตรส่งเสริมการเรียนรู้ก็คือมาจากชุมชน แล้วก็หน่วยงานภาครัฐก็คือหลักสูตรภาษาจีน ภาษามลายู แล้วก็หลักสูตรการงานพื้นฐานอาชีพนะครับ ตรงนี้ต้องมีนะครับ ต่อไปสุดท้ายหลักการมีส่วนร่วมนะครับ ก็คือว่ามีส่วนร่วมของผู้ปกครอง จะเปิดระบบสื่อออนไลน์นะครับ ระหว่างผู้ปกครองครูทุกชั้นเรียนนะครับ แล้วก็ให้ผู้ปกครองมาร่วมตัดสินใจในกิจกรรมต่างๆด้วย ต่อไปความร่วมมือต่างประเทศนะครับ ผมก็ได้ดำเนินการแล้วนะครับ โครงการนี้จะนำมาใช้ที่นี่ก็คือโครงการแลกเปลี่ยนภาษาและวัฒนธรรมนะครับ เกิดขึ้นแล้วที่โรงเรียนบ้านนิคมนะครับ ฐานโต ต่อมานะครับ การสร้างเครือข่ายกับชุมชนนะครับ ต้องมีทุกทุกมิตินะครับ เพื่อพัฒนานักเรียนนะครับ นะครับ สุดท้ายเด็กก็คือจะเกิด สาม อาร์ แปด ซี ก็คือในเรื่องของอ่านออกเขียนได้นะครับ คิดเลขเป็นแล้วจะมี C ต่างๆ ตรงนี้นะ ไม่ขออนุญาตอ่านนะครับ จะหมดเวลาแล้วนะครับ หลักการทำงานแนวคิดของผมนะครับ ยึดความถูกต้องมาก่อนสุขใจ รู้หน้าที่ รู้รับผิดชอบ ยุติธรรมนำองค์กร เราต้องทำงานด้วยความสบายใจ สุดท้ายงานสำคนสำราญงานสำเร็จนะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังและก็หากมีคำถามใดๆก็กรุณาสอบถามได้หลังจากนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ